ในการต่อสู้หนึ่ง นะครับหลากหลายสมรภูมิ ผมเป็นหนี้อะไรบุญคุณคุณทักษิณอะไรกันนักหนาในการวิพากษ์วิจารณ์ และเนี่ยนะครับห้าคุกห้าครั้ง คดีนับไม่ถ้วน และก็ยังจ่อ นะครับชะตากรรมต่างๆนั้นผมก็บอกว่ามันชดใช้กันพอแล้วมั้ง เพราะคุณทักษิณไปที่เชียงใหม่ ด้วยความอัดอั้น นะครับ ขึ้นคิงขึ้นฮา นะครับขึ้นมึงขึ้นกลัวภาษาเหนือ
ค่ะ
นะครับ และนะครับท่วงทำนองก็ นะครับแรงมาแรงไปตาต่อตาฟันต่อฟัน
ใช่ อืม เกลือ เกลือจิ้มเกลือ
สารพัด
ค่ะ
นะครับ อย่างไรก็ตามนั้นนะครับ การเลี้ยงหลานด้วยสำนวนเหล่านี้นั้นเนี่ย
ค่ะ
การพูดจานะครับไม่ว่าในเรื่องการไม่มีอาชีพ และมีที่ ริมทะเลเนี่ย
อืม
พูดไม่ชัดว่าของใคร นะครับไม่ใช่ของผมอยู่แล้ว
เยอะเหรอคะ
นะครับไม่ใช่
คนมีที่ริมทะเลเยอะใช่ไหมคะ
เพราะนี่นะครับ ก็มีคนสะดุ้งกันหลายคนนะ
อืม
แต่ว่านะครับ ก็ดูคนในรัฐบาลด้วยก็แล้วกัน
ค่ะ
เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ การพยายามอธิบายสองแง่สามง่าม ไม่ระบุเจาะจงเนี่ยนะครับคนก็จินตนาการ นะครับว่านอกจากไม่มีอาชีพแล้ว
อืม
ยังมีที่ที่ทะเล
ค่ะ
แต่ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ การมีอาชีพและไปทุจริต ไอ้นี่น่ากลัวที่สุด
อืม
และทุจริตและคำสั่งศาล ได้พิพากษาว่าทุจริต และพิพากษาให้ยึดทรัพย์
ค่ะ
บางคดีให้ชดใช้ บางคดีนั้นนะครับบางคนอาจจะยังไม่เข้าขั้นตอน
ค่ะ
แต่ว่าสามารถที่จะสืบ ได้ไม่ยากนะครับกับสถานะแม้ว่าเนี่ยนะครับจะมีอาชีพก็ตาม
อืม
การมีอาชีพไม่ได้หมายความว่า จะนะครับ ใช้ชีวิตอย่างสุจริต
ค่ะ
เพราะไอ้ที่บ้านเมืองนะครับหายนะทุจริตคอร์รัปชันก็ไอ้มืออาชีพที่มีอาชีพทั้งนั้นนะ เพราะเนี่ยนะครับอาชีพคอร์รัปชันเป็นอาชีพที่น่ากลัว
ค่ะ
อาชีพโกงบ้านกินเมือง เป็นอาชีพที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่ถูกกล่าวหาว่าไม่มีอาชีพ
ค่ะ
ในในความหมายของคุณทักษิณ
ค่ะ
ที่ชะแงมาตั้งแต่เริ่มมาจากผมเนี่ย ผมก็บอกว่า ผมก็อยู่ตามวิถีของผม นะครับและใครที่มานะครับ ที่พีทก็คงจะแลเห็นของการอยู่อย่างไม่มีอาชีพ
ค่ะ
นะครับส่วนคนที่มีอาชีพไปอยู่อย่างไรก็ว่ากันไปเถอะ
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ปฏิกิริยาเกรี้ยวกราดแบบนี้ นะครับและก็ล้ำเลิกอะไรสารพัด
อืม
ผมก็พูดกันมาตั้งแต่ต้นในบริบทของผม
ค่ะ
ว่าในการต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่มีเงินไปลงขัน แต่ผมลงขันด้วยชีวิตให้
และอิสรภาพ
นะครับและก็อิสรภาพ
ค่ะ
คุกก็ห้าครั้ง เหลืออีกสองนี่จอ
ค่ะ
นะครับ และก็กำลังที่จะต้องถูกยึดบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมไม่มีเงินที่จะไปลงขัน นะครับอยู่ในที่ทำการพรรคมันก็กินข้าวที่เดียวกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเวลาประชุมเขาก็เลี้ยงข้าว ข้าวหนึ่งมื้อที่ว่านั้นก็กินกันทุกคนนะเพราะที่ทำการพรรคก็เหมือนโรงอาหารนะ
อืม
เพียงแต่ว่าไม่เก็บสตางค์เท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ไม่เคยได้ยินเรื่องการล้ำเลิกคน นะครับไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ตาม ไม่ได้พูดถึงหมายหมายถึงใคร
ค่ะ
นะครับถ้าหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ย ทุกพรรคลำเลิกว่า นะครับไอ้นี่ก็เคยกินกินข้าวพรรคกันทั้งนั้นนักการเมืองที่ย้ายพรรคเพราะว่าเขาทำอาหารที่พรรค นะครับจะไปกินตรงไหนอ่ะ มันก็ประชุมเขาก็กิน นะครับถ้ากินมาแล้วก็ไม่ได้กิน ถ้ายังไม่ได้กินก็กินข้าวหนึ่งมื้อโดยธรรมชาติ แต่ว่าเรื่องการกินข้าวหนึ่งมื้อก็ถูกเปรียบเปรยทางการเมือง นะครับดูเสมือนหนึ่งว่า เป็นเรื่องของการเนรคุณ ไม่รู้จักบุญคุณคน
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่า ถ้าคนรู้จักบุญคุณคน ต้องรู้ว่ามีคนตายเป็นร้อยนะ
อืม
บาดเจ็บสองพันสูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วน
ค่ะ
นั่นต่างหาก นะครับที่จะต้อง ไม่เนรคุณเขา เพราะฉะนั้นถามว่าเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ได้ทดแทนบุญคุณหรือเนรคุณเขาล่ะ ผมเนี่ยนะครับบริบทในมุมมองที่ผ่านมานั้น เห็นได้อย่างชัดเจนว่า คนที่ตายเนี่ย เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูด
ค่ะ
คนที่อยู่บาดเจ็บน้ำท่วมปากกันทั้งนั้น นะครับเพราะคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนักการเมือง ที่เขาไปชุมนุมโดยสุจริตนั้น เป็นชะตากรรมที่น่าเห็นใจมากที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าจะทดแทนบุญคุณให้กับใครนั้นเนี่ย ก็ควรจะทดแทนบุญคุณให้กับคนที่ตาย ให้กับคนที่เจ็บคนสูญสิ้นอิสรภาพ และคนที่เขาออกไปสู้ให้เนี่ย นะครับสิ้นเนื้อประดาตัวก็เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยครับเราไม่ได้แลเห็น นะครับของความหมายของคำว่าทดแทนบุญคุณ เรามักจะได้ยินเรื่องการเนรคุณ ผมก็บอกว่า ในการต่อสู้หนึ่ง นะครับหลากหลายสมรภูมิ ผมเป็นหนี้อะไรบุญคุณคุณทักษิณอะไรกันนักหนา ในการวิพากษ์วิจารณ์ และเนี่ยนะครับห้าคุกห้าครั้ง คดีนับไม่ถ้วน และก็ยังจ่อ นะครับชะตากรรมต่างๆนั้น ผมก็บอกว่ามันชดใช้กันพอแล้วมั้ง แต่ว่าพฤติกรรมพฤติการนั้นเนี่ย เมื่อไม่เป็นตามที่พูด
ค่ะ
นะครับไม่เป็นไปตามที่ นะครับบอกเหตุผลในการต่อสู้กับประชาชนนั้น ทำไมเนี่ยนะครับผมต้องตาม นะครับปฏิบัติตามกับสิ่งที่ไม่รักษาคำพูด นะครับที่เรียกว่าเสียสัตย์หรือจะตระบัดสัตย์ก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ถ้าเราคิดอยากจะอยู่อย่างมีเกียรติกันในชีวิตนี้นั่น มันไม่ใช่เรื่องว่าจะต้องซื่อสัตย์กับคนไม่ซื่อสัตย์
อืม
นะครับเพราะเนี่ยนะครับในการต่อสู้ที่มันมีคนตายคนเจ็บ
ค่ะ
คนสูญสิ้นอิสรภาพนั้นอย่างที่ผมบอกว่ามันน้ำท่วมปากความจริงก็เลือดท่วมปากมานาน ตลอดระยะเวลาสองปีเนี่ย ก็ได้อธิบายความทุกอย่างกันอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะลำเลิกอะไรก็ ใครก็ได้ตามสบาย
ค่ะ
นะครับและผมก็อธิบายชัดเจนว่า นะครับคุกห้าครั้ง นะครับกับชีวิตซึ่งไม่รู้จะถูกฆ่าในวันไหนนะ
อืม
นะครับท่วงทำนองแบบนี้ถ้าเป็นยุคก่อนนะ
ค่ะ
ผมอาจจะเรียบร้อยไปแล้วนะครับท่วงทำนองผม ผมรู้นี่นะครับว่าใครทำอะไรได้บ้างตรงไหน
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้น ก็ยังจะต้องทำหน้าที่ต่อไป
ค่ะ
ผมยังไม่ได้อยู่บริบทของการเป็นนักร้องอะไรตีนะ
ค่ะ
นะครับยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ในส่วนนี้แต่ว่าได้ใช้สิทธิ์ในเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์
อืม
นะครับในเรื่องการทำหน้าที่การปฏิบัติ เพราะว่านี่มันคือชาติบ้านเมือง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขากลับมาเลี้ยงหลาน นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข รับโทษตามกระบวนการยุติธรรม นะครับตามคำในพระบรมราชโองการ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะพูดถึงเขา
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับพอวันนี้บ้านเมืองมันไม่ใช่ไง
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละเรื่องนั้นเนี่ยนะครับ มันนำพาสู่เหตุผลต่างๆมากมาย ไม่ว่าเรื่อง เอ็ม โอ ยู ปี สี่สี่ เนี่ย นะครับซึ่งจะเป็นประตู นะครับนำไปสู่เรื่อง ดินแดนเนี่ย
ค่ะ
นะครับใครมันจะนิ่งเฉยได้
อืม
คำว่าห้าสิบ ห้าสิบในเรื่องผลประโยชน์นั้น นะครับวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ นะครับไอ้นี่ก็คือคนไทยเหมือนกันนะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสิทธินะครับ ในหน้าที่ของพลเมือง ในการปกป้องผลประโยชน์ของของชาติบ้านเมือง
ค่ะ